สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว UNICORNSgroup ทุกคนเลยนะคะ โก้นะคะ ก็ปีใหม่แล้วเนาะ ปีหกสี่แล้ว เออ วันนี้ปีวัวแล้ว ก็ขอให้มีความสุขมากๆกันนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อายุยืนนาน มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ก็ปีใหม่แล้ว เราจะทำคลิปให้ดีกว่านี้ ทำคลิปให้แบบว่าถี่กว่านี้ แบบเยอะๆกว่านี้เนาะ เราจะพยายามทำ จะทำคลิปให้ดีกว่านี้ จะทำให้ถี่กว่านี้ ถ้าครบพันซับเมื่อไหร่ จะทำ คิว แอนด์ เอ เออ เอาไหมล่ะ มันต้องถึงแล้วแหละ เออ จริงจังเลย ทำคลิปจริงจังเลยนะครับ แล้วใช่ โก้ได้ไปประกวด cover dance ด้วย ใครอยากดูก็กดไลค์มาเนาะ โอเค <laughs> อวยพรแค่นี้แหละ ขอให้มีความสุขค่ะ ขอให้ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย มองกล้อง เออ ก็